บัดนี้เรา จังพเนินเชิญพระกวง นายอำเภอแม่สายเชียงรายก่อน ได้ตั้งมณฑลเข วรพรโตสวงอัญเชิญ พันปี บนธรณีจะ นับหนึ่งชัยยะเขตสุพรราศีสุริยยนต์มงคลเอ่ย ได้ กระทำได้เพราเชิญพวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระองค์ดำล่ำขจรเอ่ย ตั้ง อ่อนเก้าพรศรี สมเด็จพระนเรศวรเสด็จจากหับสวรรค์รง เฮธนวนสูนเส เรกาชะ โพ มาวะลงรานชัยยะในมณฑลจากชั้นบนสี ลงใน นิตาสุเข เปตาสัง มนังจะ เป รวม ลงรานก่อน เพื่อนำพรพร ครั้งจะ โอกาวะสันตโย นโมสอน พรบารมีสี่ทิศเอ่ยเลี้ยวเปิดบายสีถวายสุพรรณกันรยาบารมีชะแม่นำชัยยะทิพยนสีจากกรุดมนุษย์ชัย เลี้ยวเปิดบายสีลับมหาพุทธาชะ เอกาทศรสพชชัยยะนำพระยนต์มงคลซ้อนพร้อมด้วยเรากษัตริย์เทรัตรับบายสีจากท่านนายอำเภอแม่สายเยยากร เป็นบาย
โมเมจันจีตังสังกันจีกิตยาการเทวะขอรับพร
เอาท่าน ผู้กำกับกับท่านทหาร
เทวะปัจจิกาสังตินเรศวรพุทธบารมี สีทันจิติยาชันกติเกนเร โลกาโลกาวินายาโอตุเมยาขอรับพร โอโหภาวิชันตันเตรยัตตระชิกาปาจิคะนเรเทยันกันโต พุทโธมหายะชัยเตคาขอรับพร
แสดงว่าคนบ่เคยเงี้ยเนาะ ไม่เคย ครับ จุวระเกกานัตถะนัตถะยาวะตถาเตชะนระปัจจิขานเรศพุทธเยวัง
มาจอดเนี่ย นั่งลง บังเขาบังเขา มึงบังเขาอ่ะบัง มึงไม่ต้องบังเขาเขาถ่ายรูป
ทรงพระปรีชาสามารถอย่างล้ำเลิศ มีพระอัจฉริยภาพ การฝีมือพระหัตถ์ในทางการรบ และเชี่ยวชาญในอาวุธทุกชนิด ทรงตรากตรำพระวรกายในการทำศึกสงคราม ตลอดชนพระชีพของพระองค์นับตั้งแต่พระชนมายุ 16 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2124 ทรงแสดงแสนยานุภาพในการยกกองทัพเข้าตีเมืองคลัง แต่ได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายจนถึงปีพุทธศักราช 2127 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแกลงว่า ตั้งแต่วันนี้กรุงศรีอยุธยาขาดทางไมตรีกับกรุงหงสาวดี มิได้เป็นมิตรกันตั้งแต่ก่อนต่อไป การกระทำเช่นนี้ถือได้ว่าเป็นการประกาศอิสรภาพของไทยหลังจากประกาศอิสรภาพแล้ว ก็ได้กีกาทัพเข้าสู่ชานเมืองหงสาวดี อีกทั้งยังสามารถใช้พระแสงปืนยาวยิงข้ามแม่น้ำสะโตงถูกแม่ทัพของพม่าที่ติดตามมา ซึ่งนั่งอยู่บนคอช้างจนเสียชีวิต และพระแสงปืนที่ทรงใช้ในวันนั้นได้ปรากฏนามว่าพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง ซึ่งถือเป็นอาวุธที่จัดอยู่ในพระแสงอัสตราวุธ อันเป็นเครื่อง ราชูปโภคสำหรับพระมหากษัตริย์สืบมา
รายโย สุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตราย นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติ
ทาสิเม
อากาสิเมยาติมิ
ตาสขาจะเมเปตานังทากินา
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันข้างหน้าเลยนะครับ